เจียกัวชิวฉิกใครๆก็ต้องกินฉิกเอียไฉ่เจียกัวชิวฉิกหรือก็คือวันขึ้น7ค่ำหรือก็คือวันขึ้นปีใหม่ในวันที่ 7 ของชาวจีน ใครๆก็ต้องกินผักต้ม 7 อย่าง เพื่อความเป็นสิริมงคลและความโชคดีเจริญรุ่งเรือง ซึ่งผัก 7 อย่างเนี่ยประกอบด้วยขึ้นช่าย ชุงฉ่าย เกาหะฉ่าย ซึ่งตัวฉ่ายใช้เท้าและกะนำฉ่าย ให้นำผักทั้งหมดเนี่ยไปผัดก่อน หรือจะไม่ผัดก็ได้ แล้วก็เอาไปต้มจนนิ่ม จะเติมฟองเต้าหู้ จะเติมเห็ดหอมก็แล้วแต่ความชอบได้เลย กินกับข้าวสวยร้อนๆ กินกับไก่รวนที่ได้มาจากวันไหว้ กินกับน้ำชาร้อนๆ มื้อใหญ่เฮงๆ มื้อนี้ก็จัดได้ว่าอร่อยไปด้วยเฮงไปด้วยต้อนรับวันตรุษจีนในวันชิวชิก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 สำหรับความอร่อยมื้อนี้ให้ดูหน้าคนกินการันตีความอร่อยไปเลย
นี้ก็ถึงเวลากินแล้ว อร่อยสุดยอดเลย งำชิวฉิกต้องกินชิกเอียไฉ่นะจ๊ะ